ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday สอง นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับเพิ่งจะมีการอัปเดตนะครับ ครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ของ Payday นะครับ มาไกลมากๆนะครับ ก็เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอฟ บี ไอ File นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับศัตรูใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ก็หวังว่าจะ เอ่อ ผมจะรู้ครบนะครับ แต่คิดว่าหลักๆเนี่ยก็น่าจะรู้ครบนั่นแหละนะครับ อ่ะ เราจะมาดูกันนะครับ เอ่อ อย่างแรกเลยนะครับ เริ่มจากสำคัญน้อยสุดก่อนนะครับ ก็คือ เจ้า อยู่ไหนวะ เอฟ บี ไอ File นะครับ เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามานะครับ เอ่อ ถามว่ามันเจ๋งมากไหมก็ อืม เหมือนมีไว้ประดับนะครับ ก็ มีหรือไม่มีก็ไม่ได้ต่างกันในความรู้สึกผมนะ มันไม่ได้ต่างกันในตอนนี้นะครับ แต่หวังว่าในอนาคตจะมีอะไรที่มากขึ้น นะครับ ก็เพื่อนๆลองกดเข้าไปเล่นดูนะครับ ก็จะมีข้อมูลนู่นนี่นั่นนะครับ ว่าด่านไหนเป็นยังไงที่ไหนเป็นสถานที่อะไรใครมีประวัติอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีผลกับ gameplay นะครับ แต่ว่าก็มีไว้ประดับบารมีนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็โอเคใช้ได้นะครับ ถือว่าเป็นของฟรี ของฟรีก็ไม่ได้งอแงอะไรมากนะ ให้ของฟรีผมก็เอานะครับ อ่ะ เรื่องต่อมานะครับ ก็คือ การเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ในช่องเก็บของนะครับ อ่า มีการเปลี่ยนแปลงมากทีเดียวนะครับ เอ่อ เราจะมาดูกันว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ผมบอกเลยผมเข้าครั้งแรกนี่ผมงงนะครับ อ่ะ ทางด้านซ้ายนี้นะครับ ชื่อผมนะครับ เลเวล นะครับ เอ่อ Infamy นะครับ Detection Risk นะครับ stat รวมนะครับ เอ่อ stat รวมของตัวละครนะ ไม่ใช่ของปืนนะครับ จะเป็นตัวกับชุดเกราะนะครับ จะเป็นพวกความเร็ว Concealment เลือดมีเท่าไหร่ Armor เท่าไหร่นะครับ เอ่อ Steadiness เท่าไหร่นะครับ Stamina เท่าไหร่ Dodge เท่าไหร่ อะไรพวกนี้นะครับ ตัวละครที่ใช้นะครับ เป็นชื่ออะไร เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สัญชาติอะไรนะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ ประวัติเป็นยังไงนะครับ ก็ บอกมาไม่ครบซะด้วยนะครับ เป็นจุดๆๆเอาไว้นะครับ ถือว่ายัง ยังเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ถูกใจนักสำหรับการที่มันเลื่อนเข้าไปดูเพิ่มไม่ได้นะ เอ่อ โอเค มาดูทางฝั่งครึ่งขวาบ้างนะครับ ครึ่งขวานี้นะครับ ก็จะบอกตัวละครนะครับ หน้ากากใช้อะไรนะครับ อาวุธใช้อะไรนะครับ พอเราเอาเมาส์ชี้นะครับ ก็จะเห็นว่าทางด้านซ้ายเนี่ย ก็จะมี stat ขึ้นมาให้เราดูนะครับ stat นี้ก็จะบอกว่า เอ่อ stat พื้นฐานเท่าไหร่นะครับ อ่ะ stat พื้นฐานเท่าไหร่นะครับ ใส่ mod แล้ว mod ช่วยเพิ่มอะไรลดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เอ่อ สรุปแล้วมันเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีเรื่องของ skill มาเกี่ยว ก็จะมีช่องขวาสุดด้วย แต่ว่าในที่นี้ของผมไม่มีนะครับ อาวุธประชิดนะครับ อ่า อาวุธประชิดก็จะมีบอกด้วยนะ พวกนี้นะครับ อาวุธขว้างนะครับ จริงๆอาวุธขว้างมันก็มี damage ของมันนะ แต่ว่าก็ยังคง เอ่อ ก็ยังคงไม่มีบอกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากรู้สามารถเข้าไปดูในวิกิได้ วิกิมีบอกหมดเลยนะครับ ว่าอาวุธขว้างชิ้นไหนเนี่ย เอ่อ ทำ damage เท่าไหร่นะ สามารถเข้าไปดูได้เนาะ อ่ะ Equipment ที่ใช้นะครับ Armor ที่ใส่นะครับ skill นะครับ ถ้าหากว่าใครสังเกตนะครับ จะเห็นว่าหน้าแรกเนี่ยไม่มี skill ให้เลือกแล้วนะครับ จะมี Infamy ไปเลยนะครับ ก็เพราะว่า skill ถูกรวมไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อกดเข้าไปก็จะโผล่หน้าเดิมนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่ใช้เป็นก็จะใช้เป็นเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยจะมี perk ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนสายตรงนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยน perk ที่ใช้ด้วยนะครับ เมื่อกี้เป็น Rogue อยู่ก็กลายเป็น Crook นะครับ ตามที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ต้องมาเซตของพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็ก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ให้ฟรีก็ก็เอาอะนะครับ แต่ มีหรือไม่มีก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็คือเอ่อการที่เราสามารถกดคลิกขวาที่ item ได้ทันทีนะครับ คลิกขวาแล้วเป็นไง คลิกขวาก็มีให้ดูนะครับ อย่างที่บอกครับว่ามันเอ่อมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ในความรู้สึกผมมันไม่ได้ต่างกัน เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนในส่วนของ gameplay เลยนะครับ ถ้าหากว่าเรากด scroll เมาส์นะครับ เอ่อเอาใหม่กด space bar นะครับ กด space bar จะซ่อนหมดเลยนะครับ แล้วก็เห็นตัวละครเราถืออาวุธนะครับ แล้วก็สามารถยกขึ้นยกลงนะครับ ซูมเข้าซูมออกนะครับ ถ่ายรูปได้นะครับ <laughs> ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่มีก็ดีนะครับ มีมีก็ดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ อ่ะเราสามารถเปลี่ยนอาวุธจากตรงนี้ได้นะครับ โดยที่ไม่เอ่อไม่ต้องเข้าไปในช่อง item แล้วนะครับ ก็ เลื่อน scroll เมาส์ขึ้นลง นะครับ ทีนี้เราก็เหลือแค่ต้องมาตั้งให้มันเหมาะสมเท่านั้นเองนะครับ ว่าอยากจะให้อันไหนอยู่ใกล้กับอะไรนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากในการเปลี่ยนหน้าจอตรงนี้นะครับ หน้าจอเก็บของนะจะเห็นว่าหน้าจอดูกว้างขึ้น เพราะว่าตัวไอคอนเล็กลงนะครับ เอ่อกลายเป็นสี่คูณสี่นะครับ ซึ่งดูดีมากในความคิดผมนะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งครับที่ชอบมากนะครับ ควรจะมีตั้งนานแล้วทำไม Overkill เพิ่งทำนะครับ แต่ว่ามาช้าดีกว่าไม่มาครับ ก็คือการที่ item มีหลายหน้านะครับ มันสำคัญมากนะครับในการเล่นนะครับ มันช่วยได้เยอะ ก็คือผมอาจจะตั้ง หน้าแรกนะครับ เป็นเก็บเสียงทั้งหมดเลยนะครับ หน้าที่สองเป็นไม่เก็บเสียงเลย หน้าที่สามเป็นเก็บเสียงแบบ concealment สูงๆ หน้าที่สี่เป็นเอ่อ ไม่เก็บเสียงแต่ concealment สูงนะครับ หน้าสุดท้ายอาจจะเป็น special อะไรอย่างนี้นะครับ มันมันเอ่อสามารถแยกได้ง่ายขึ้น แล้วก็เวลาที่เราหา item เนี่ย เราสามารถหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหมดเลยนะครับ ทั้งอาวุธหลักแล้วก็อาวุธรอง นะครับ รวมถึงเอ่ออาวุธประชิดด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย เพราะว่า เข้าใจว่าเดิมทีมันก็เป็นสามเป็นเอ่อสามแถวมาก่อนถูกไหมพอเป็นสี่แล้วอาจจะงงๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าตอนแรกมันเท่าไหร่ผมก็ลืมนะ ไม่ค่อยได้เอ่อ สนใจมันมากนะครับ แต่ว่าก็ดีครับ ก็ดีเราสามารถจำอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็แทนที่เราจะเลื่อนไปเลื่อนมา เราก็สามารถใช้อย่างนี้แทนนะครับ แค่นี้นะครับสำหรับส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ หลายๆคนให้ความสนใจมากนะครับ ผมก็สนใจมากทีเดียวนะครับ นั่นก็คือกัปตันวินเทอร์นะครับ กัปตันหน้าหนาวของเรานะครับ เป็นศัตรูใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งเอ่อหลังจากที่ผมได้ลองเล่นนะครับ ผมได้เจอ สองครั้งนะครับ คือผมลองเล่นหลายๆรอบนะ ในความยากที่ไม่เท่ากันนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลอง Death Wish นะครับ แต่คิดว่า Death Wish ก็น่าจะเจอเช่นกันนะครับ เท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยตอนที่ผมเล่น Very Hard ผมไม่เจอนะ ผมเจอใน Overkill นะครับ ซึ่งผมคิดว่าคิดว่านะครับ ยังไม่ได้ลองยังไงก็เอ่อใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น Overkill กับ Death Wish ที่จะสามารถเจอได้นะครับ ซึ่งพอเจอปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้นเป็นไอคอนทางด้านขวาบนอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ เอ่อมันก็จะมาตั้งวงไพ่ป๊อกเด้งกันนะครับ แล้วก็เอาโล่มาล้อมเหมือนเรื่อง สามร้อย สปาร์ตาอะไรอย่างนั้นนะครับ กันรอบด้านนะครับ เอ่อหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าจะสู้มันยังไงนะ เพราะว่ามันมีโล่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้าโล่พวกนี้เนี่ยจะไม่รับ damage อะไรทั้งนั้นนะครับ อาร์ พี จี ลงก็ไม่เจ็บอะไรประมาณนั้นนะครับ เอ่ออันนี้ไม่ชัวร์นะ อาร์ พี จี อาจจะเจ็บก็ได้นะ แต่ว่าเท่าที่ลองดูเนี่ย พวกระเบิดหรือว่าอะไรพวกเนี้ยยิงไม่เข้านะครับ พวกเอ่ออย่างที่ผมลองใช้เนี่ยจะเป็นเอ่อ Pistol Crossbow นะครับ แต่ว่าตัวลูกดอกเนี่ยจะเป็นแบบระเบิดนะครับ ซึ่งไม่เข้าเลยนะครับ มันสามารถใช้กับ shield ธรรมดาได้ผล แต่ว่าใช้กับ shield ของกัปตันวินเทอร์ไม่เข้านะครับ แต่ว่า shield ก็คือ shield ครับ shield ยังคงมีข้อเสียเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือเอ่อมันเป็นมันเป็น เอ็น พี ซี ที่เวลามันโฟกัสไปที่ศัตรูเนี่ยมันจะโฟกัสไปที่ตัวเดียวกันนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้ามันหันไปทางไหนมันจะหันไปทางนั้นหมดนะครับทำให้มีจุดบอดทางด้านที่มันเป็นด้านหลังของมันนะเราก็สามารถยิงเข้าไปได้นะครับ ก็จะเกิด damage ในส่วนนั้นนะครับ เอ่อผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราสามารถฆ่ามันได้หมด จะมีอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมลองเล่นนะครับ ซึ่งผมไม่มี อาร์ พี จี ไม่ได้มีอาวุธแรงๆอย่างนั้นนะครับ เอ่อเท่าที่ผมลองดูก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควรในการฆ่าให้หมดนะ แล้วก็หลายๆครั้งพอผมยิงยิงไปแล้ว ฝั่งศัตรูมันถอยกลับนะครับมา retreat กลับไปไอ้พวกนี้ก็จะกลับไปหมดด้วยนะครับ ก็อืมเอาไว้ถ้ากับว่ามีข้อมูลมากกว่านี้แล้วเราค่อยมาว่ากันนะครับว่าถ้าฆ่าทันแล้วเป็นยังไงเนาะหรือว่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์เอาไว้เลยนะครับ แต่ว่า ผมรู้สึกไม่ค่อย ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อมันก็ไม่ถึงกับผิดหวังซะทีเดียวสำหรับเจ้ากัปตันวินเทอร์นะครับ คือผมคาดหวังว่ามันจะเจ๋งกว่านี้ มันจะเท่กว่านี้ มันจะแบบออกมาเป็นระดับบอสเลยนะครับ เราก็แบบ ผู้เล่นสี่คนต้องรุมสู้มันแล้วสู้ยากมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านี้ไม่เลยนะครับ ก็คนหนึ่งล่ออีกสามคนก็ยิงหลังมัน ก็จบนะครับ แค่นั้นนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่มี ดี แอล ซี พวก อาร์ พี จี นะครับ หรือว่าเอ่อ ดี แอล ซี Barbecue อย่างเงี้ยน่าน่าจะได้เปรียบมากทีเดียวนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นศัตรูใหม่ที่ใน trailer ดูจะ ราคาคุยมากไปหน่อยนะครับ มันไม่ได้เก่งเท่าที่เราอยากให้มันเป็นนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่าการมีมันเข้ามาทำให้เกมยากขึ้นเลยนะ ในความคิดผมนะครับ เอ่อ ป้อมปืนสู้ยากกว่า อืม บูลโดเซอร์มาสามตัวพร้อมกัน อาจจะสู้ยากกว่าด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ในความรู้สึกผมนะ แต่ว่าก็ดีครับ อย่างน้อยเราก็มีสีสันใหม่ๆให้เรา เอ่อ ได้ตื่นเต้นมากขึ้นเนาะ แล้วก็รอดูในอนาคตครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเข้ามา จริงๆแอบลุ้นนะครับว่า เอ่อ ใน patch ครั้งนี้เนี่ยจะมีตัวละครหญิงมาเพิ่มหรือเปล่า เพราะว่า เอ่อ เผื่อใครไม่รู้นะครับ Overkill ได้ประกาศออกมาสักพักหนึ่งแล้วมั้ง ก็สองเดือนสามเดือนได้นะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีตัวละครหญิงเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ซึ่งผมก็แอบลุ้นว่าเฮ้ยมันจะมาเซอร์ไพรส์เราในอัปเดตครั้งนี้หรือเปล่า ซึ่งก็ไม่มานะครับ เอ่อ ไม่เป็นไร เรารอได้นะครับ เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับ แล้วก็ถ้า ดี แอล ซี อันนี้ออกมานะครับ ถ้ามีตัวละครผู้หญิงออกมาเป็น ดี แอล ซี นะ ก็จะรีบซื้อมาลองให้นะครับ เพราะว่าถ้าใครรู้จักผมก็จะรู้ว่าตัวละครหญิงเนี่ยผมค่อนข้างจะตื่นเต้นกับมันเสมอนะครับ อ่ะ แค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่เนาะ ฝากสปอนเซอร์ด้วยทั้งสองเจ้านะครับ ทั้งร้านเกม Steam Store นะครับ แล้วก็ร้านทีละนิดนะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจเรื่องไหนอยากดูอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เอาไว้จะกลับมาอ่านเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ